สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้แมนใบหยกอยู่ที่ อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับแวะ มาดูแปลงนาของพี่ศรีนวลนะครับ งามเลยครับพี่น้องครับ เริ่มต้นคือหมักด้วย ตัวจุลินทรีย์เทนเดอร์ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้น ใช้แร่ภูเขาไฟใบหยกหว่านตอนข้าวอายุ19 วันรอบแรกแล้วก็รอบที่2หว่านตอนอายุ45 วันแล้วก็พ่นฮอร์โมนกิ่งทองครับ แปลงนี้ ปลอดยาฆ่าแมลงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสลับหน้ากล้องให้ดูครับ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นตังงึด โอ้ดูรวง สวยมากเลยครับพี่น้องครับ มีล้มบ้างครับทั้งฝนทั้งลมพายุแต่ โหดู สวยงามมากครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ดูรวงข้าวครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห งามอะไรขนาดนี้ นี่ครับ รวงสุกหมดแล้วครับพี่น้องครับแต่ใบธงยังสะอาดนะครับใบธงสะอาดมากเลย ไม่มีใบจุดด้วยครับ ใบธงยังเขียวตั้งนะครับ เนี่ยครับ หนอนม้วนใบเนี่ยครับมีบ้างแต่ทำได้ไปปลายใบนี่แหละครับ ไม่ ลงโคนไม่แล้วก็ไม่ลงต้น นะครับเนื่องจากใบมันแข็งนะครับใบมันแข็งใบมันสาก นะครับแล้วก็ใบตั้งตรงกวดขึ้นฟ้าครับ แมลงมาเกาะหน้าใบไม่ได้เกาะใต้ใบไม่ได้ครับไม่มีที่หลบแดดหลบลมนะครับไม่มีที่พักอาศัยว่างั้นเถอะ มันก็ไปเองตามธรรมชาติครับพี่น้องครับ นี่คือผลงานของแร่ภูเขาไฟใบหยกแล้วก็นาโนเอนไซม์กิ่งทองครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสลับกล้องให้ดูอีกมุมนึงครับ นี่ครับพี่น้องครับอันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ด้านข้าง ด้านข้างกับด้านหลังอันนี้ด้านหน้าครับพี่น้องครับติดถนน นี่ครับ โอ้โหงามอะไรขนาดนี้ นะครับ โอ้โหดูครับ เหลืองเป็นทองเลย เนี่ยครับพี่น้องครับ ใบธงสะอาดครับไม่มีแมลงรบกวนเลยพี่น้องครับ เนี่ยครับ แล้วดูแทบไม่ล้มเลยไม่มีเลยครับมีน้อยมากเป็นหลุมหลุมน้อยๆเนี่ยครับเราโอ้โหรวงห้อยเป็นระยะเลย โอ้โหนี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยรวงข้าว นี่ครับ โอ้เม็ดใสแหน่งเลย โอเคครับพี่น้องครับนี่คือผลงานของแร่ภูเขาไฟใบหยกแล้วก็ นาโนเอนไซม์กิ่งทอง แล้วก็หมักฟางด้วย เทนเดอร์ครับพี่น้องครับกำจัดข้าวดีข้าวเด้งและวัชพืชในนาทุกชนิด นะครับนำฟางกลับมาทำ ไนโตรเจนจากธรรมชาติครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ